วัดของเรา ที่เก่าสุดโทรมก็จะสำเร็จสมนะน่าภาคภูมิใจ
สมกับธรรมะพุทธภาษิต ที่ท่านลิขิต สอนคนรุ่นหลัง
นวสัพเพสังเมกภูตานัง
คุณไม่สุข อย่าได้มีทุกข์ลำเค็ญสักครั้ง
เงินทองไหลมา เข้ากระเป๋า เจ้า พระคุณ ท่านสุขสดใส
ข้าวปลาอาหารที่ท่านทำบุญจะคอยค้ำจุนให้ท่านมีชัย
ข้างพา
จะคอยชื่นใจ
ท่านจงมองดู กุฏิมันโย ทั้งเสาต้นโต ก็กร่อนลงไป
หลังคาหรือก็เก่าหน้าเจ้าหัวอก เวลาฝนตก น้ำรั่วหยด
เดี๋ยวไปเอาบ้านบ้าน
ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับเฮียน้อยร้านซุ้มหน้าซุ้มไม้หน้าเขตนะครับที่ครับแจกฟรีครับแจกฟรีต่อแถวครับต่อแถวเข้าไปต่อแถวเลยนะครับแจกฟรีทุกๆท่านครับ แจกฟรีแค่หมดนะครับแจกฟรีแค่หมดครับ ใครไม่ได้ก็อย่าเสียใจครับไม่ได้ก็อย่าเสียใจนะครับมันจะเป็นทุกข์มันจะเป็นบาปเปล่าๆนะครับ เพราะว่าของที่เรานำมาแจกในงานครั้งนี้นะครับเรามาด้วยจิตบริสุทธิ์ทั้งนั้นแหละครับเรานำมาแจกฟรีนะครับแจกฟรีไม่คิดมูลค่าใด นะครับเพียงแต่ในบางช่วงบางตอนอาจจะให้ท่านร่วม ทำบุญกับทางวัดทำบุญกับ ทางพระครูนะครับซึ่งเราไม่ได้เอาเข้าพกเข้าห่อ ทุกบาททุกสตางค์เราเอาเข้ายอด ผ้ากฐินที่ทอดในวันนี้นะครับก็ ครับ เป็นรูปในหลวงรอเก้านะครับในหลวงรอเก้าเก็บไว้ครับเฉพาะค่ากรอบกับรูปก็มีค่านะครับ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ ท่านใดสนใจอยากได้นะครับก็ขอเรียนเชิญไปต่อแถวเลยนะครับไปต่อแถวเลยนะครับ เดี๋ยวจัดการให้รู้อยู่ครับรู้รู้ครับ ยอดธงเดี๋ยว เจ๊รอหน่อยครับเดี๋ยวก่อนนะ แจกฟรีนะครับแจกฟรีนะครับของที่ครับให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับแจกแค่หมดนะครับใครไม่ได้ก็อย่าไปเสียใจอย่าไปเครื่อง อย่าไปโกรธอย่าไปเครียดครับมัน จะเป็นบาปนะครับ จริงๆ
ควรได้ค่ะ ไม่ให้ตั้งเตรียมค่ะ